พี่กำลังเซ็ตตู้เหรียญเวลาลูกค้าใส่เหรียญเนี่ยมันจะได้ทอนได้ ไม่งั้นมันไม่พอ
แล้ววิธีการซื้อไข่เนี่ยสำหรับสำหรับคนที่แบบยังยังไม่รู้จักตู้ขายไข่เนะครับเราซื้อยังไงครับเหมือนเหมือนตู้หยอดน้ำทั่วไปไหม
อ๋อฮะ มัน ใช่มัน interface หรือว่าหน้าจอเหมือนโทรศัพท์มือถือนั่นแหละมาถึงก็เลือกว่าจะเอาไข่แบบไหนเลือกเสร็จแล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินจะใช้เหรียญใช้บัตร หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เดี๋ยวซัดเดี๋ยวทำให้ดูง่ายมาก
เดี๋ยวให้พอเลี้ยงแล้วอันนี้คือเป็นตู้แรกของเรา
ใช่ใช่ตู้แรกของเรา
แล้วอนาคตจะมีแบบว่าขยายแบบว่าตู้ไปยังจุดอื่นๆไหมครับ
ก็เคย plan ไว้ร้อยตู้อ่ะ อ่าใช่
และและอนาคตเราได้มองแบบว่าเหมือนแบบแฟรนไชส์ตู้ขายไข่ไหม
แฟรนไชส์ไหมเออน่าจะขายเองมากกว่า
อ่าฮะ
เพราะว่าคงคงอาจจะไม่ได้แฟรนไชส์อ่ะเพราะว่ามันไม่ได้กำไรเยอะขนาด หรูหรามาเห่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันเป็นจุดกระจายสินค้าดีกว่าช่องทางการจัดจำหน่าย อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วจริงๆฟาร์มก็ทำกันเองได้อ่ะผมว่านะ แล้วก็มาทำตู้ก็ได้ผมว่ามันเป็นช่องทางการการขายอ่ะช่องทางหนึ่งที่เราไม่ต้องมาเฝ้าเอง แล้วก็ให้ตู้มันขายให้นี่ เห็นปะ สินค้าหมด
อ๋อ
ถ้าดูเนี่ยไม่มีสินค้าเลย เพราะเราเติมไปแล้วยังไม่ได้บอกเครื่องว่าเฮ้ยมีสินค้าแล้วนะให้เอามาขายได้แล้วแล้วกดเติมสินค้า อันนี้สิบฟองมีอยู่กี่แพ็คก็ใส่ไปสี่แพ็คโอเค
อันนี้ก็คือถือเรียบถือว่าเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเราก็มาเช็คดูว่า จัดการชำระเงินอ่าเปิดหมดแล้วรูปแบบเงินสด คิว อาร์ Code บัตรเครดิต บัตรเดบิตโอ้ หลายอย่างเลย
อ่าโอเค